พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นทอเสื่อกกเด้อค่ะพี่น้อง สอดสาด
โอ้ย
เขาเอิ้นสอดสาด ขายผืนละจักบาทล่ะนี่
ผืนละ 100
โอ้ ผืนละ 100
เออ
เพิ่นเฮ็ดของเพิ่น นี่ สาดแบบนี้หนาพี่น้อง อย่างหนา เพิ่นตำของเพิ่น ขายเบิดปีเบิดสาด กกก็อยู่ในบ้าน บ่มีแต่สาดสิขายแล้ววะ บ่ทันฮอดขาย ทอบ่ทันขายหนาหนาพี่น้อง
เขาก็เอา เขาก็เอา เอา
อย่างดี สมัยแต่เก่าเฮา สาดแบบนี้มันหนามันทน
สมัยโบราณเนาะ
มันหนามันทนดี ฟืม ฟืมแบบนี้ ทอดีทองามพี่น้อง กอก็แฮงบ่อึดบ้านนี่ ปลากอก็บ่อึดบ่อยาก คันผู้ใดขยันผู้นั้นละได้ใช้พี่น้องเอ้ย นี่บักอย่างงามของเพิ่น บ่ทันขายพี่น้อง บ่คู่กันเลย จ้องเป็นแถว ผู้ละห้าผืน 10 ผืน เออ คัก